ๆนะครับถ้าคิดว่ามันคือ external hard disk อ่ะมันดี แต่ถ้าคิดว่าโอ้โหมันจะต้องล้ำถ้ามาใช้กับตัวการ backup อะไรพวกนี้นะผมว่ายังไม่สุดอ่ะนะแต่ว่าถ้าเกิดรวมๆอ่ะเอาภาพรวมๆคือเป็น external hard disk ด้วย backup คอมเราได้ด้วยด้วยความที่มันมีขนาด1เทอ่ะสมมติคุณมี Mac อยู่ประมาณ256กิกหรือ500 กว่ากิกเนี่ยมันน้อยกว่าหรือว่ามันพอกับ1เทถูกไหมแล้วคุณจะมา backup มือถือด้วยก็2อย่างมันก็โอเคอยู่แล้ว ก็สวัสดีครับสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะกับ BeeNAS นะครับผมคิดว่ามีหลายคนนะครับก็น่าจะดูเรื่องของ Beedrive นะครับก็คืออุปกรณ์ชิ้นนี้ นะครับก็จะเป็นเหมือนเป็น Portable นะครับที่มี SSD หน่วยความจำนะครับซึ่งมันออกมา 2 รุ่นก็คือรุ่น1 TB แล้วก็2 TB จากค่าย Synology นะ ถือว่ามันเป็นการพลิกนะครับตัว Product Line ของตัว Synology เลย เพราะว่าใครที่ติดตาม Synology มาโดยตลอดนะเขาจะมี NAS นะ NAS เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับ Product ที่เป็นตัวชุดแรกนะครับที่ออกมา แล้วก็พออีกสัก 10 ปีต่อมาเขาก็จะเป็นพวก Product ที่เป็น Router นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นพวก Hard Disk หรือว่าจะเป็น SSD นะครับซึ่งมันก็ยังเกี่ยวเนื่องอยู่กับพวกอุปกรณ์ network แต่ตัวนี้มันเป็นเหมือน Portable ถามว่ามันออกมานานแล้วนะครับสำหรับใครที่เคยศึกษามาแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามีน้องก๊อฟนะครับก่อนหน้านี้ก็มีการรีวิวคร่าวๆไปเบื้องต้นแล้วแต่เพียงแต่ว่าผมยังไม่มีโอกาสได้มานั่งเล่นเองเลยวันนี้ก็จะมาคุยให้ฟังแบบตรงไปตรงมาว่าเล่นแล้วรู้สึกยังไงจะได้เอาไปเป็นข้อมูลพิจารณาประกอบการตัดสินใจก่อนซื้อต้องบอกก่อนข้างนอกเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกด้านนะฮะข้างในก็จะเป็นเหมือนแผงวงจรแล้วก็จะมีพวก memory นะครับพวกเป็น flash ROM อยู่ข้างในนะครับล่าสุดที่ลองเล่นเพราะว่าผมใช้ Mac แล้วซอฟต์แวร์มันไม่ออกสำหรับที่ Mac สักทีแล้วมันเพิ่งออกประมาณสักเมื่อเดือนที่ผ่านมานะก็ออกมาแล้วก็ลองเลยไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองเล่นดูแล้วก็ ลอง set up ดูปรากฏว่ามันก็โอเคนะคือมันมีหน้าต่างเมนูที่รู้สึกว่าจะเข้าใจง่ายนะครับแต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของการ backup ถ้าใครคาดหวังว่ามันคือ iCloud จะมาแทน iCloud แอบคือไม่ใช่มันยังไม่ได้ขนาดนั้นแล้วก็ถ้า compare เทียบกับตัว NAS ที่เราใช้ Backup นะครับพวก Synology Photo นะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Moment เนาะแต่เราเอาคุยว่าตอนนี้เป็น Photo แล้วกันผมคิดว่า NAS ทำได้ดีกว่า ตรงไปตรงมาทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่าพอคุณเสียบตัวนี้คุณต้องเสียบกับ USB-C นะครับของเครื่อง Mac นะพอเสียบกับเครื่อง Mac เสร็จปุ๊บตัวเครื่อง Mac ของคุณจะต้องออนไลน์อินเทอร์เน็ต นะฮะ ถึงจะ backup ได้คือมันใช้ข้อมูลอ่ะเวียผ่านหรือว่าส่งผ่านคอมพิวเตอร์ของเราทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตัวโน้ตบุ๊กคุณไปเกาะกับ Wi-Fi ที่มันช้ามันก็ transfer data ช้ามาก เพราะว่าผม มี Data อยู่ประมาณรูปนะก็ประมาณสัก 22,000 รูปนะ มันก็ส่งค่อนข้างที่จะมันใช้เวลาแหละ จะบอกว่าช้าแบบอืดเลยไม่ก็คงไม่ใช่ แต่เพียงแต่ว่าความต่อเนื่องของมันอ่ะมันก็ต้องอยู่ที่คอมของเราด้วยถูกไหมช้าในที่นี้หมายถึงพฤติกรรมการใช้งานของเรา เช่น คุณไม่ได้เปิดโน้ตบุ๊กตลอด แล้วโน้ตบุ๊กคุณก็ไม่ได้ active ตลอด บางทีคุณลุกจากโต๊ะไปโน้ตบุ๊กคุณก็จะ hibernate หรือ sleep mode พอ sleep mode ปุ๊บเน็ตตัดพอเน็ตตัดปุ๊บมันก็ไม่ backup แล้ว ถูกไหมอันที่ 2 คุณจะต้อง เปิดหน้าไอ้ตรงเนี้ยมือถือของคุณก็คือเปิดตัวหน้าแอปของมันตลอดเวลาเพื่อจะได้ backup อันนี้ก็เป็นข้อเสียคือการที่แบบ เรามาเปิดอย่างเงี้ยก็ทำให้เวลาเราจะใช้มือถือกับเรื่องอื่น เช่นไปตอบไลน์ตอบอีเมล ดู Facebook ดู YouTube มันอาจจะไม่ backup เลย หรือว่า backup ก็จะเริ่มแบบมีคิวที่ backup ที่มันส่งข้อมูลปุ๊บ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 แล้วก็รอแล้วก็หยุด คุณก็ต้องกลับมาเปิดอีก มันก็ไม่ค่อย work นะ คือมันไม่สามารถที่จะทำงานหลังบ้านได้นะ ถ้าจะแก้ไขจุดนี้ก็คงจะต้องให้ มือถือเราอะเสียบชาร์จ เพื่อจะมันจะมีปุ่มเพื่อจะโฟกัส backup คือหมายความว่า ไอ้เครื่องมือถือเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยนอกจากชาร์จไปด้วยแล้วก็ backup ไปด้วย มันจะทำงานแบบต่อเนื่องให้อย่างนี้นะฮะทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ถ้าถามว่าตัวนี้จะเหมาะกับใครในตอนนี้คือน่าจะเหมาะคนที่ใช้ Windows อยู่นะ คือบางทีคนมีคอมที่เป็น Windows ที่เป็น PC แล้วกัน แล้วคุณก็เสียบ USB-C จากนั้นเนี่ยพอคุณเสียบ USB-C เนี่ยคอมคุณเสียบ LAN Gigabit เนี่ยมันชัวร์คือมันส่งข้อมูลได้ชัวร์แน่ แล้วก็speed ชัวร์แน่นอนนะครับ จะเร็วจะช้าใช้ CPU ด้วยใช้ CPU ค่อนข้างมากนะครับ เกือบ 100%เลย ไอ้ Beedrive เนี่ยในการประมวลผลจะใช้ CPU ด้วย อันที่ 2 คือ bandwidth อินเทอร์เน็ตที่บ้านเราช้า เช่นเป็น Wi-Fi แค่ 2.4G เนี่ย โอ้โห รอไปเถอะฮะ ช้า แต่ถ้าเราอัปเกรด Wi-Fi เป็น Wi-Fi 5 Wi-Fi 6 ยิ่งดีนะ AX เนี่ย bandwidth กว้างๆเนี่ยก็สามารถที่จะส่งจากตัวอุปกรณ์มือถือเราอะไปที่ตัว Beedrive ได้เร็วขึ้น อย่างตอนนี้ผมใช้ iPhone ที่เป็น iPhone 13 Pro ดังนั้นเนี่ยมันรองรับพวก Wi-Fi 6 อยู่แล้วนะครับ bandwidth ในการส่งมันค่อนข้างกว้าง แต่ถ้าเกิดคุณนั่นแหละมาใช้มือถือแบบเก่าหน่อย มันก็อาจจะรองแค่ Wi-Fi 5 ดังนั้นเนี่ยความเร็วในการส่งข้อมูลก็ตามอีกนะครับ ดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมัน work ไหมผมว่ามันก็ work แหละใน product ใหม่ของ Synology แต่ผมว่ามันต้องอาศัยการพัฒนาอีกประมาณหนึ่งที่จะตอบโจทย์สำหรับความคาดหวังในตลาด mass นะครับ ส่วนใครที่เป็น fanboy Synology อยู่แล้ว แล้วไม่มีปัญหาเรื่องงบจัดเลย เอาไปลองเล่นดูนะครับขำๆ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะ 5,000 5,000 ต้นๆ หรืออะไรประมาณนี้something นะครับ ก็มาพูดคุยกัน มันมี 2 ขนาดก็คือ 1 เทกับ 2 เทนะครับ ถ้าคิดว่ามันคือexternal hard disk มันทำได้มากกว่านะ คือมันเร็วนะครับ ถ้าคิดว่ามันคือ external hard disk อ่ะ มันดี แต่ถ้าคิดว่า โอ้โห มันจะต้องล้ำถ้ามาใช้กับตัวการ backup อะไรพวกนี้นะ ผมว่ายังไม่สุดอ่ะนะ แต่ว่าถ้าเกิดรวมๆอ่ะ เอาภาพรวมๆคือเป็น external hard disk ด้วย backup คอมเราได้ด้วย ด้วยความที่มันมีขนาด 1 เทอ่ะ สมมติคุณมี Mac อยู่ประมาณ 256 กิกหรือ4 500 กว่ากิกเนี่ยมันน้อยกว่า หรือว่ามันพอกับ 1 เทถูกไหม แล้วคุณจะมา backup มือถือด้วยก็ 2 อย่างมันก็โอเคอยู่แล้ว ดังนั้นก็ลองเล่นดูผมว่าไม่แย่ fanboy แหละ มีความประทับใจแน่นอน ก็ประมาณนี้แล้วกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ